สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็มาปะกันกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2568 กันเจ้า เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนเจ้า ภาคเหนือมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง บางแห่ง โดยรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 17.3 มิลลิเมตร ที่เขื่อนภูมิพล อำเภอสามเงา จังหวัดตากเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยเจ้านี้มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ 7.0 องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันเจ้า
พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือกันเจ้า จากแผนที่อากาศวิเคราะห์เจ้านี้นะเจ้าก็จะเห็นว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางเจ้าจากประเทศจีนตอนนี้ได้แผ่ลงมาปกคลุมทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน แล้วก็ทางด้านภาคเหนือของเฮานะเจ้า แล้วก็ในขณะเดียวกันมีลมตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ลมใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมเจ้า ก็เลยทำให้ภาคเหนือของเฮายังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะเจ้าเป็นฝนเล็กน้อยเจ้า แล้วก็ในบางพื้นที่เจ้าของทางด้านภาคเหนือตอนบนของเฮาก็มีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้ในตอนเจ้าโดยเจ้าสำหรับภาพถ่ายดาวเทียมในเจ้านี้ก็จะเห็นว่ากลุ่มเมฆปกคลุมอยู่ทางด้านบริเวณภาคเหนือของเฮานะเจ้าโดยเฉพาะทางด้านเจียงใหม่ของเฮาในเจ้านี้มีฝนเกิดขึ้นมาเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเจ้า โดยฝนกลุ่มนี้ก็จะเคลื่อนเข้าไปทางด้าน แม่ริมทางด้านสันทรายเจ้า และอีกบริเวณหนึ่งก็จะเป็นทางด้านโซนตอนใต้ของเจียงใหม่อย่างเช่นทางด้านจอมตอง ทางด้านแม่แจ่มเจ้ากลุ่มฝนเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเจ้าเคลื่อนตัวค่อนข้างดีเจ้า การคาดหมายปริมาณฝนสะสม24ชั่วโมงตั้งหน้าสำหรับวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้เจ้า ฝนยังคงกระจายอยู่ทางด้านภาคเหนือตอนบนของเฮาแต่ว่าเป็นฝนเล็กน้อยเจ้าสำหรับวันพุธปริมาณและการกระจายก็จะเห็นว่าลดลงได้อย่างชัดเจนนะเจ้า แต่ก็ยังคงมีฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นได้ทางด้านแม่ฮ่องสอนเจียงใหม่เจียงไฮ้เจ้า สำหรับภาคเหนือตอนบนการเปลี่ยนแปลงในอุณหภูมิ ก็จะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสเจ้า มีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพุธ 20-23 องศาเซลเซียสสำหรับบ่ายวันนี้ 30-33 องศาเซลเซียสเจ้า ทางด้านภาคเหนือตอนล่างก็ในบางพื้นที่ก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าเกิดขึ้นแล้ว อย่างเช่นทางด้านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์เจ้า โดยอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพุธ 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุดบ่ายวันนี้ 30-33 องศาเซลเซียสเจ้า ลมที่พัดปกคลุมในระยะนี้ก็ค่อนข้างแปรปรวนนะเจ้า ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สุดท้ายนี้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง โดยมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ตัวเนื้อเจ้า และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 053-277-919 หรือติดตามทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน